สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บุ๋ม ปนัดดาลุยน้ำท่วมสูง ช่วยชาวบ้านประสบภัยกว่า 1 เดือนแล้ว เรียกได้ว่าทำความดีช่วยเหลือประชาชนมาตลอดสำหรับบุ๋ม ปนัดดา วงษ์ผู้ดี นักแสดงพิธีกรมากฝีมือ และประธานมูลนิธิองค์กรทำดี ที่เพิ่งประกาศขอรับบริจาคสิ่งของโดยระบุว่าตอนนี้มีสภาวะการน้ำท่วมที่มีผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุอยู่ติดในบ้าน ทางมูลนิธิองค์กรทำดีจะทำโรงครัวและแจกจ่ายน้ำดื่ม รวมถึงข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำลงพื้นที่ต่อไป อยากให้ทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกัน ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาโพสต์ IG ว่าโรงครัวเริ่มกันแต่เช้า ข้าวกะเพราไข่ต้มพร้อมถุงยังชีพให้ตามบ้าน ผู้สูงอายุและผู้ติดเตียงแฮชแท็กอยุธยา แถวบางบานน้ำท่วมขังมา 1 เดือนแล้ว แม้ว่าระดับน้ำจะไม่สูงเท่าคราวก่อน แต่สำหรับผู้สูงอายุและผู้ติดเตียงใช้ชีวิตลำบากมาก จึงควรได้รับการช่วยเหลือก่อนค่ะแฮชแท็กมูลนิธิองค์กรทำดี ขอบคุณผู้ร่วมสมทบทุนและร่วมบุญทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ